วันนี้คุณยายพาทำพล่าข้าวเม่าคั่ว ขนมย้อนวัยเด็ก กรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลย คุณยายนำมะพร้าวมาขูดนะคะ ขูดเอาแต่เนื้อขาวๆไม่เอาเนื้อกะลาค่ะ มะพร้าวก็จะได้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเม่า 200 กรัม มาเลือกเอากากออก แล้วก็ฝัดเอาเกล็ดของข้าวเม่าออกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาคั่วในกระทะค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อน คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวเม่าจะพองนะคะ ข้าวเม่าก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีขาวธรรมชาติค่ะ ปุ้ยซื้อข้าวเม่ามาจากตลาดสดนะคะ ถ้าใครอยากลองทานในเว็บ Shopee Lazada ก็มีขายค่ะ คั่วจนข้าวเม่าพองแบบนี้ แล้วก็กรอบทุกเม็ด เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นำน้ำตาลทราย 4 ช้อนแล้วก็เกลือป่นปลายช้อนผสมกับมะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวขูดใครจะใช้เป็นมือแมวขูดยาวๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาโรยบนข้าวเม่าที่เราคั่วไว้เลยค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน รสชาติจะหอมกลิ่นข้าวเม่านะคะ กรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ